ได้ประกาศกำหนด ประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือครั้งแรกนะครับ ในวันที่ 28
นายปิยณัฐ ลี้ฮกเส็ง
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือที่ได้รับการเลือกตั้ง ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่
การเลือกตั้งสมาชิกสภา ครบนะคะเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะคะฉันก็เลยได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นผู้แทนในการเรียกประชุมสภาเทศบาลเป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับ เลือกนะคะ ได้รับเขาเลือกท่านเป็นผู้แทน เขาก็หวังจะให้ท่านได้มาทำงานนะคะ ในการพัฒนาท้องถิ่นท้องที่หรือแก้ไขปัญหาสารกันโดยตรงได้นะ
บินสเลมนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนอง
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือทุกท่าน ก่อนที่จะดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไป ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 มาตรา 17 บัญญัติว่า ก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลเมือง ต้องปฏิญาณตน ในที่ประชุม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งจะซื่อสัตย์สุจริต และปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นขอผู้รับรองครับ คุณจิตนัท พึ่งบางทอง